เรื่องของการแก้ปัญหาก็ว่ากันไป แต่ในส่วนของต้นตอการเกิดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ก็ยังเกิดขึ้นไม่หยุด เดี๋ยวไล่เลียงไปดูทีละจุดทีละจุดนะคะ คือต้องบอกว่าเป็นความตั้งใจและไม่ตั้งใจ อย่างแรกค่ะ นี่ เร่งดับไฟกันวุ่นเลยนะคะ หลังชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ไปทอดแหจับปลาค่ะ แล้วก่อไฟเผาปลากินกัน แล้วว่าคือคาดว่าน่าจะลืมอ่ะนี่ค่ะ ลืมดับไฟสุดท้ายไฟมันก็เลยลุกลามไปติดป่าหญ้า ซึ่งติดกับชุมชนด้านหลังอุทยานไทรงามนะคะ
โอ
ทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะ
้
ก็เลยต้องเข้าไป
นี่ จะทำปลาเผา
ใช่
โอ้
ทอดแหจับปลาเผาปลาตรงนั้นแล้วลืมดับไฟอ่ะมันก็เลยลุกลามนะคะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลพิมายอำเภอพิมายก็ช่วยกันเนี่ยค่ะ ฉีดน้ำให้เพลิงลุกไหม้บ้านเรือน ก็ใช้เวลาถึง 2 ชั่วโมงด้วยกันถึงคุมเพลิงเอาไว้ได้ เหตุการณ์นี้ก็เป็นอุทาหรณ์ละค่ะ เพราะว่าตอนนี้ PM 2.5 ก็ยังไม่ดีขึ้นอย่างถาวรนะคะ